แล้วก็จริงๆแล้วครับจากข้อมูลเนี่ยบอกว่าโลกแห่งสนิมเนี่ยครับมันปรากฏครั้งแรกในในหนังภาคปี สองพันหก แล้วจริงป่ะครับ
จริงๆโลกแห่งสนิมมันมีแล้วตั้งแต่ภาคแรก
อ่าฮะ
แต่ว่าหนังเนี่ยมันทำให้คือคือภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยการที่เขาจะ transition ไปยังอีกโลกหนึ่งเนี่ยมันยังไม่มีมันเป็นแค่แบบดับ
ครับ
แล้วก็สว่างขึ้นมาก็เป็นอุตสาหกรรมแล้วตึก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 แต่ว่าหนังภาคแรกเนี่ยเขาใส่เป็นแบบ
อ๋อ
ลอก
ลอกออกมาจากผนังลอกอะไรพวกเนี้ยให้มันเห็น
ลอกออกมา
อืมอืมอืม
ชัดๆเลยว่ามันเป็นแบบนั้น
เข้าใจละ
เขาก็เอาไปดัดแปลงใส่ในเกมด้วยใช่ไหมพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อในในภาค Homecoming แต่ว่านั้นจะไม่ได้ทำโดยทีม
เออ
Silent ละจะเป็นทีม Double Helix
ก็คือเหมือนเหมือนเกมเอ้ยเหมือนหนังอ่ะก็ได้แรงบันดาลใจจากเกมแล้วเกมก็มาได้แรงบันดาลใจจากหนังกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ มันจะมันจะ
มันมันจะวน loop วน
กลับไปกลับมา
loop เพื่อเพื่อให้มันสมบูรณ์นะครับก็ก็ดีแล้วก็คือหยิบเล็บจากไอเดียของของอ่า
ใช่
material ของตัวเองมาทำต่อยอดออกมาให้ดียิ่งขึ้นซึ่งหลังๆนี้ก็คือเราจะเห็นว่ามันมีเมืองสนิมแบบชัดเจนขึ้นไม่ใช่แค่หมอกแล้ว
ใช่ครับ